สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ตอนนี้เวลา แปดโมงสามสิบ นาทีเรามาถึงวัดไทรงามสิริมงคลนะครับ บ้านยาคานะครับ วันนี้วันที่หนึ่งนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังไฮเวย์หกพันสามสิบ
สวัสดีปีใหม่นะครับส
แล้วเลี้ยวหักศอกไปทางซ้าย เข้าสู่ไฮเวย์หกพันสามสิบ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านโอ้ยอีผากมึง
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
<coughs> เมาดูตายมันแถะตอนนี้เราจะไปบ้านยาคานะครับ วัดไทรงามสิริมงคล วันที่หนึ่งเลิกงามย่ามดีครับพี่น้อง โอ้ทางเขาอำเภอบัวใหญ่นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผมวันนี้สอดแจงครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะถึงงานนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไปอ่าไปเข้าดาวเข้าดาวนี่ก็คือนอนนะครับ กินยาตั้งแต่สามทุ่มแล้วก็นอน ตื่นขึ้นมาตีหาพี่น้องเอ้ยปวดหัวเข่านะครับ เข่ามันบวม ก็เลยกินยาแก้อักเสบ ก็เลยนอน เขาเข่าดาวกันโอ้ข่อยบ่ตื่นแล้วพี่น้อง เนื่องด้วยสภาพร่างกายผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ มันเฒ่าแล้วมันเฒ่าแล้วนะสู้ต่อไปครับ ตราบใดที่เรายังมีหนี้อยู่เราก็สู้ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ วัดไทรงามสิริมงคล จะถิ่มกันเด้อให้ฮักกันแพงกันด้วยภาระและหน้าที่นะครับ เราต้องไปเรื่อยๆนะ <coughs> ผู้ลางคนก็บ่เข้าใจผู้ลางคนก็เข้าใจนะครับก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เอาที่สบายใจทุกคนนะครับข่อยก็เฮ็ดงานตามหน้าที่ข่อย เพราะมีอยู่มีกินก็เพราะองค์กรนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใครจะว่ายังไงก็กระซางเขามาฮอดงานแล้วครับ โอ้งานใหญ่มากเลย มีหมอลำหลายคณะมากเลยนะครับ ไม่รู้งานฟรีหรืองานเก็บบัตรนะครับ โอ้นี่ครับพี่น้องบ้านย่าคานะครับ คืนนี้ตำบลหนองแจ้งใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมเอาหอดแล้วพี่น้อง
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวขวา
หอดแล้วพี่น้องโอ้สังกะสีออมเต็มอยู่โอ้ทีมงานซานเรายังเก็บเวทีอยู่เลย
เลี้ยวขวาเข้าสู่บ้านย่าคาถนนแล้วเลี้ยวขวา มุ่งหน้าทางเหนือ กลับรถ แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่บ้านย่าคาถ้นน
โอ ยอีภาคมึงกูฮอดแล้วมันเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอีหยัง
เลี้ยวขวาเข้าสู่บ้านย่าคาถนนแล้วเลี้ยวขวา
เออ โอ้ซานเล้าซานเล้าเฮ้ยไม่ใช่ล่ะซานเหล้าก็ใส่วิธีรถคือกันล่ะพี่น้องโอ้ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับมื้อแลงพ้อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับโอ้บ่แม่นสาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้มันเข้ามาทางนี้ได้เรามาชมเปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยครับโอ้ลุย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 ซานเล้าซานเล้าไปไสต่อมานี่ฮะอ๋อเอาสุดยอดเลยฮะคอยหน่วยอันสืบราชการลับคนหลายบ่เมื่อคืนบ่บัตรจักบาทเพิ่นเก็บอะอ๋ออ๋อการกุศลยอดเลยโอ้เครื่องเสียงวาเทคซานเล้าเอาเฮงเฮงปังปังทุกคนสู้สู้สู้มืออาชีพทั้งนั้นเลยเนี่ยสุดยอดเลย
ไอ้กันเทมาสอบโห
ข่อยมาแต่วงใหญ่มาเด้
ว่าพวกนี้เหลือใจกับเพื่อน
วงใหญ่ อยู่ลำปลายมาศบ่ไกลพนักงานเขาจักคนนี่เวทีนี่
สิบกว่าครับสิบกว่า
บ่
ครับลอยล้อกันแหละหายาก
มันอันปีใหม่นำคนลาหลายเขาอยากเมือบ้าน เอาสู้สู้สู้ทุกคน ปีใหม่โชคดีทุกคน
ชุดใหญ่ใส่ครับชุดใหญ่
ฮะ
ชุดใหญ่ใส่ครับ
แล้วก็
ชุดมูลชุดใหญ่ใส่ครับ
มื้อนี้อยู่อ่าสีขอ
อ๋อชุดใหญ่
แม่น ซานเล้าซานเล้า คืนนี้เจอกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ หาที่กว้างขวางครับ กว้างกว้าง รถบัสจอดไส
รถบัส รถบัสเข้ามาก่อน
ใช้งานฝีมือครับพี่น้อง
ทางโค้งมาบ่ โค้ง
ไม่ได้จ้างกันดอก
ทางโค้งกันนะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
กูนึก นึกว่าหลงทาง
เดี๋ยวบอกในกลุ่มก่อน ฝ่ามาเลย เรียกก็แล้ว
หูแล้ว ลองเบิ่งเสร็จแล้ว อ่ะพี่น้องครับคืนนี้นะครับผม บัตรการกุศลบอกหกสิบบาทเข้ามา
นี่วันสัตว์ครับ
มวนทุบแล้ว คนหลายอยู่ได้เมื่อคืนนี่คุณว่า
ต้องรถเนาะ
มือเท่ากับบ่ไกลเนาะปะท้ายเนาะ
บ่ปัญหา
บ้านฮักเตย คนคนหลายบ้านฮักเตย
ไม่ต้องวนนอนพอจ้างสี่ปีสองแล้วปีที่สามแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
รถบัสเข้ามาเลย
เอามาทางไหนอ่ะ
เขาบ้านมันอยู่วัดมันมาสิเนี่ยโย
มันมันติดรถเขาดิมันบ่ทันออกเด้
พี่
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เขาได้ยุ่งง่าย